สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกสถานการณ์รายวันนะครับ วันนี้วันที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า
ก็เป็นวันที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ของสงครามในยูเครนแล้วนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้อ้างอิงจากรายงานของ Al Jazeera
ค่ะ
แล้ว พอเราอ่านดูเนี่ยเอ่อ มันจะเห็นภาพที่ซ้อนกันอยู่สองชั้นเลย
ค่ะ เป็นภาพที่ขัดแย้งกันมาก
ใช่ครับ ชั้นแรกคือภาพของการสู้รบที่ยังคง โหดร้าย มีการสูญเสียทุกวัน แต่ในอีกชั้นหนึ่งคือเบื้องหลังเนี่ย
ๆ อืม
กลับมีการเดินเกมทางการทูตที่เข้มข้นมาก ในที่ที่แบบอยู่กันคนละขั้วโลกเลย ทั้งมอสโก
ค่ะ
ทั้งไมอามี่
วันนี้เราคงต้องมาลองทำความเข้าใจภาพที่มันดูขัดแย้งกันนี้ดูนะคะ
ครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพแรกก่อนเลย ภาพสถานการณ์ภาคพื้นดินที่ยังคงตึงเครียดมาก มีเรื่องหนึ่งที่สะเทือนใจมากครับ
เรื่องที่เมืองอีซุมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีโดรนของรัสเซียโจมตีเข้ามา แล้วทำให้ชายสองคนเสียชีวิตทันที แต่ เอ่อที่น่าเศร้าคือ พวกเขากำลังขนฟืนลงจากรถบรรทุก
เพื่อเตรียมรับหน้าหนาว
ใช่ครับ เพื่อเตรียมไว้ใช้ในฤดูหนาว เป็นภาพที่มันบอกชัดเจนเลยว่าสงครามมันไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบแล้ว แต่มันกระทบชีวิตคนธรรมดาจริง
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่เคสนี้เคสเดียว ในวันเดียวกันที่แคว้นดีนิโปรเปตรอฟ ก็มีเด็กผู้ชายอายุแค่ สิบสอง ปีเสียชีวิต
ๆ อืม
แล้วก็ยังมีคนเจ็บอีกเป็น สิบ สิบ คนในหลาย ๆ แคว้นเลยค่ะ ทั้งเคอร์ซอน โดเนตสก์และออซูมี มันเป็นภาพความสูญเสียที่เกิดขึ้นรายวันจริง
แล้วผลกระทบในเชิงยุทธศาสตร์ที่ตามมาจากการโจมตีพวกนี้ล่ะครับ
ๆ ก็คือเรื่องไฟฟ้าค่ะ
อ๋อ
ที่เห็นว่าอูเครนเนโกหรือการไฟฟ้าของยูเครนออกมาประกาศจำกัดการใช้ไฟทั่วประเทศเลย
ถูกต้องครับ การประกาศนี่คือผลโดยตรงเลย จากการที่รัสเซียใช้ทั้งขีปนาวุธทั้งโดรนถล่มโรงไฟฟ้าของยูเครนมาอย่างต่อเนื่อง
มันไม่ใช่แค่การโจมตีเป้าหมายทางทหารแล้วสินะครับ
ไม่ใช่เลยครับ นี่คือการทำสงครามกับฤดูหนาวโดยตรงเลย การตัดไฟฟ้าในช่วงที่อากาศกำลังจะหนาวลงเรื่อยๆ แบบนี้ มันคือการสร้างแรงกดดันมหาศาล
กดดันไปที่ประชาชนโดยตรง ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่กับรัฐบาลแต่กับประชาชนทุกคนเลย เป็นการทำลายขวัญและกำลังใจทำให้ชีวิตประจำวันมันยากขึ้นไปอีก
แต่ในขณะเดียวกันฝั่งยูเครนก็ไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวนะครับ มีการตอบโต้กลับที่น่าสนใจมาก
ที่เชชเนีย
ใช่ครับ มีรายงานว่าโดรนของยูเครนบินลึกเข้าไป โจมตีอาคารหลังหนึ่งในเมืองกรอสนี ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเชชเนียเลยนะครับ
แล้วผู้นำเชชเนียอย่างรัมซานคาดิรอฟก็ออกมายอมรับด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ประกาศว่าจะต้องเอาคืนแน่นอน
การเลือกเป้าหมายที่กรอสนีนี้น่าสนใจมากนะคะ มันเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมาก
เพื่อจะบอกว่ายูเครนก็โจมตีลึกเข้าไปได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ไปถึงใจกลางของพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดของปูตินได้เลย ซึ่งนี่คือรูปแบบการใช้โดรนที่น่าสนใจมาก คือมันกลายเป็นเหมือนอาวุธของฝ่ายที่เป็นรองในเรื่องขีปนาวุธพิสัยไกล
อืม
แต่ใช้โดรนที่ราคาถูกกว่า เพื่อสร้างความปั่นป่วนแล้วก็เอ่อส่งสารทางการเมืองออกไป
ซึ่งต่างจากวิธีที่รัสเซียใช้ขีปนาวุธราคาแพงๆ มาทำลายโครงสร้างพื้นฐาน
ถูกต้องค่ะ
แล้วนอกจากที่เชเชเนีย ก็ยังมีการโจมตีในพื้นที่อื่น ๆ ของรัสเซียด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีรายงานว่านายกเทศมนตรีของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในแคว้นเบลกรอดของรัสเซียก็โดนโดรนโจมตีจนบาดเจ็บ
อ๋อ
แล้วก็มีการโจมตีโรงไฟฟ้าในแคว้นลูฮันสก์ที่รัสเซียยึดครองอยู่จนไฟดับเป็นวงกว้างเลย จะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายก็พยายามโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของกันและกัน
แล้วมันก็มาถึงจุดที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็ออกมาอ้างความสำเร็จของตัวเอง อย่างหน่วยข่าวกรองของยูเครนหรือ เอช ยู อาร์ ก็อ้างว่าโจมตีเป้าหมายทางทหารในไครเมียไปหลายจุด ที่สำคัญคือรวมไปถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดซู ยี่สิบสี่ ด้วย
การพูดถึงซู ยี่สิบสี่ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เครื่องบินรุ่นนี้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีตัวสำคัญเลย
เป็นเหมือนม้างานของกองทัพอากาศรัสเซีย
ใช่ค่ะ ใช้ในการสนับสนุนภาคพื้นดิน การที่ยูเครนสามารถทำลายเครื่องบินที่มีมูลค่าสูงแบบนี้ได้ โดยเฉพาะในไครเมียที่ถือว่าเป็นฐานที่มั่นสำคัญ มันจึงเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และในเชิงประชาสัมพันธ์
แสดงให้เห็นว่ายูเครนก็มีขีดความสามารถที่จะโจมตีเป้าหมายราคาสูงที่อยู่ลึกเข้าไปได้
ถูกต้องค่ะ
แน่นอนว่าฝั่งรัสเซียก็ต้องออกมาตอบโต้ กระทรวงกลาโหมของเขาก็บอกว่าสกัดโดรนยูเครนได้ถึง สี่สิบเอ็ด ลำในคืนเดียว
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของสงครามข่าวสารที่เกิดขึ้นควบคู่กันไปค่ะ เราจะเห็นภาพของการสู้รบที่ใช้เทคโนโลยีอย่างโดรนเป็นหัวหอก แล้วก็สงครามข่าวสารที่ต่างฝ่ายต่างก็พยายามสร้างเรื่องเล่าแห่งชัยชนะของตัวเองขึ้นมา
ตรงนี้แหละครับ ที่เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับ เพราะว่าในขณะที่แนวหน้ากำลังลุกเป็นไฟด้วยโดรน เบื้องหลังกลับมีการเดินเกมทางการทูตที่เข้มข้นไม่แพ้กันเลย
อืม
มีรายงานว่าสตีฟ วิตคอฟทูตพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ไปเจรจากับรุสเตม อูมารอฟ ตัวแทนเจรจาของยูเครนที่ไมอามี
แล้วทำเนียบขาวก็บอกว่าการเจรจามีความคืบหน้า
ใช่ครับ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ การเจรจาที่ไมอามีนี้มันเกิดขึ้นแค่ไม่กี่วันหลังจากที่
หลังจากที่ทูตพิเศษคนเดียวกันนี้เพิ่งจะไปพบกับประธานาธิบดีปูตินที่มอสโกมา
ใช่เลยครับ แล้วที่ปรึกษาของเครมลินก็บรรยายการพบปะครั้งนั้นว่าเป็นการพูดคุยที่เป็นมิตรอย่างแท้จริง
ฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็นมิตร อีกฝั่งบอกว่ามีความคืบหน้า
ภาษาทางการทูตแบบนี้เราจะอ่านมันยังไงดีครับ มันดูเหมือนเป็นสัญญาณที่ดี แต่ เอ่อหลังจากสงครามที่โหดร้ายมาเกือบ พันสี่ร้อย วัน เราจะเชื่อคำพูดสวยๆเหล่านี้ได้จริงเหรอครับ
นั่นคือคำถามที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมา การใช้คำว่าเป็นมิตร และมีความคืบหน้า มันเป็นการส่งสัญญาณบวกก็จริง แต่มันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดี
อืม
คำถามสำคัญกว่านั้นคือ สันติภาพที่ว่าเนี่ยหน้าตาของมันจะเป็นอย่างไร แล้วยูเครนต้องยอมแลกกับอะไรบ้าง การที่ผู้แทนสหรัฐคุยกับทั้งสองฝ่ายในเวลาไล่เลี่ยกันแบบนี้ มันบ่งบอกว่ามีความพยายามผลักดันข้อตกลงบางอย่างอย่างเร่งด่วนจากรัฐบาลทรัมป์
อาจจะมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมวางอยู่บนโต๊ะแล้วก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรายงานด้วยว่าจาเรด คุชเนอร์ลูกเขยของทรัมป์ก็กำลังทำงานเรื่องนี้อย่างเต็มที่อยู่เบื้องหลัง
แปลว่าในขณะที่อเมริกากำลังพยายามผลักดันดีลสันติภาพนี้อยู่ ฝั่งยุโรปเองกลับกำลังเจอปัญหาที่ซับซ้อนไม่แพ้กัน แต่เป็นคนละเรื่องเลย
เรื่องเงิน เงินของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้
ใช่ครับ คือประธานคณะกรรมาธิการยุโรป เออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนกำลังพยายามเจรจากับนายกเบลเยียม
เพื่อผลักดันแผนการนำทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ในยุโรป ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในเบลเยียมนี่แหละค่ะ เอามาใช้เป็นทุนสนับสนุนยูเครน
แต่เบลเยียมยังไม่ยอมเห็นด้วย ทำไมล่ะครับ ในเมื่อเงินจำนวนนี้ก็จะถูกนำไปช่วยยูเครน
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่เปราะบางและซับซ้อนมากค่ะ ทั้งในทางกฎหมายและการเมืองระหว่างประเทศเลย มันใหญ่กว่าแค่การเอาเงินมาช่วยยูเครน
อ๋อ
แต่มันคือการสร้างบรรทัดฐานใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การเงินโลก การนำทรัพย์สินของรัฐอธิปไตยหนึ่งที่ถูกอายัดไว้ ไปใช้เนี่ย มันอาจจะสั่นคลอนความเชื่อมั่นในระบบการเงินของยุโรปได้
ถ้าทำได้ครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปก็อาจจะมีอีก
ใช่ค่ะ ใครจะเป็นรายต่อไป นี่คือสิ่งที่เบลเยียมและอีกหลายประเทศในสหภาพยุโรปกังวลอยู่ มันเหมือนเป็นระเบิดเวลาทางกฎหมายที่ไม่มีใครอยากจะจุดชนวนขึ้นมา
เท่ากับว่าตอนนี้เรามีสองเรื่องใหญ่ ๆ คือการเจรจาสันติภาพที่นำโดยสหรัฐ กับปัญหาเรื่องทรัพย์สินรัสเซียในยุโรป แล้วมันก็ยังมีอีกปมหนึ่งที่ขัดแย้งกันอย่างเห็นได้ชัดเลย
เรื่องความพยายามทางการเมืองที่จะสร้างสันติภาพ กับกระบวนการยุติธรรมระหว่างประเทศ
ใช่ครับ คุณกำลังหมายถึงเรื่องหมายจับปูตินของศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี ซี
ใช่เลยค่ะ
เพราะล่าสุดอัยการของ ไอ ซี ซี ออกมายืนยันเสียงแข็งเลยว่า หมายจับปูตินและชาวรัสเซียอีก ห้า คนในข้อหาอาชญากรรมสงคราม จะยังคงมีผลบังคับใช้ต่อไป
ถึงแม้ว่าในอนาคตจะมีข้อตกลงสันติภาพที่อาจจะรวมเรื่องการนิรโทษกรรมเข้าไปด้วยก็ตาม
ใช่ครับ
นี่คือทางสองแพร่งสุดคลาสสิกเลยค่ะ มันคือการปะทะกันระหว่าง real politics หรือการเมืองเชิงปฏิบัติกับหลักนิติธรรมระหว่างประเทศ
คำถามคือจะเลือกอะไรระหว่างสันติภาพที่อาจจะต้องแลกมาด้วยการนิรโทษกรรม
กับการยืนหยัดในความยุติธรรม ซึ่งอาจจะทำให้สงครามยืดเยื้อต่อไป ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี กำลังบอกกับโลกอย่างชัดเจนว่า หน้าที่ของพวกเขาคือการแสวงหาความยุติธรรม ไม่ใช่การเล่นเกมการเมือง
ซึ่งมันก็สร้างความซับซ้อนให้กับการเจรจาที่กำลังดำเนินอยู่ไม่น้อยเลย
มาก ๆ ค่ะ
แต่ท่ามกลางเรื่องราวใหญ่ ๆ ที่ตึงเครียดเหล่านี้ก็มีเรื่องราวเล็ก ๆ ที่มีความหวังอยู่นะครับ
อืม
มีรายงานจากองค์กร Save Ukraine ว่า พวกเขาสามารถช่วยเหลือเด็กๆ ชาวยูเครนอีก สิบแปด คน ให้กลับออกมาจากดินแดนที่รัสเซียยึดครองได้สำเร็จ
เป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ มันย้ำเตือนเราว่า ท่ามกลางเกมการเมืองของมหาอำนาจ มันมีชีวิตของคนตัวเล็กๆจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบโดยตรง
แล้วในภาพใหญ่ทางภูมิรัฐศาสตร์ ขณะที่รัสเซียมีความขัดแย้งกับโลกตะวันตก พวกเขาก็กำลังพยายามสร้างเครือข่ายพันธมิตรของตัวเองขึ้นมาเหมือนกัน
ล่าสุดปูตินก็เพิ่งเดินทางไปเยือนอินเดีย
ใช่ครับ เพื่อเข้าพบนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี
ค่ะ นี่คือการแบ่งขั้วอำนาจโลกที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม รัสเซียรู้ดีว่าตัวเองถูกมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกเล่นงานอย่างหนัก
ทางรอดของพวกเขาก็คือการหันไปหาพันธมิตรอื่น
ใช่ค่ะ ก็คือการหันไปกระชับความสัมพันธ์กับมหาอำนาจในซีกโลกตะวันออกอย่างอินเดียและจีน การที่ปูตินไปเยือนนิวเดลี แล้วก็รับปากว่าจะส่งมอบเชื้อเพลิงให้แก่อินเดียอย่างต่อเนื่อง มันคือการส่งสารไปถึงสหรัฐ
ว่ามาตรการคว่ำบาตรของคุณทำอะไรเราได้ไม่ได้ทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ เพราะเรามีตลาดอื่นรองรับ มันคือการเดิมพันทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้
สรุปแล้วทั้งหมดนี้บอกอะไรกับเราครับ ภาพของวันที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ของสงคราม มันเหมือนกับเรากำลังดูสงครามที่สู้กันในสองสมรภูมิที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
สมรภูมิแรกคือสมรภูมิจริง ๆ ที่เต็มไปด้วยโคลน ควันปืนและโศกนาฏกรรม
ส่วนอีกสมรภูมิหนึ่งเกิดขึ้นในห้องแอร์เย็นๆ ที่มอสโกกับไมอามี่ เป็นเกมการทูตที่เดิมพันสูงลิ่ว
ใช่ค่ะ และความตึงเครียดที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ก็คือความขัดแย้งระหว่างความต้องการสันติภาพอย่างรวดเร็ว ที่ดูเหมือนจะถูกผลักดันอย่างหนักโดยสหรัฐ
กับ
กับความซับซ้อนของปัจจัยอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นหลักการด้านความยุติธรรม ที่ศาลอาญาระหว่างประเทศยืนหยัดอยู่ ความไม่เป็นเอกภาพของยุโรปในเรื่องทรัพย์สินรัสเซีย
และที่สำคัญที่สุดคือ ความเป็นจริงของสงครามที่ยังคงดำเนินต่อไปในทุกๆวัน
ใช่ค่ะ โดยที่ไม่รอผลการเจรจาใด ๆ และในขณะที่นักการทูตกำลังทำงานอย่างเต็มที่เพื่อบรรลุข้อตกลงที่อาจจะรวมถึงการนิรโทษกรรม แต่ศาลระหว่างประเทศกลับยืนยันที่จะดำเนินคดีในข้อหาอาชญากรรมสงครามให้ถึงที่สุด
อืม
มันเลยเกิดเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า ความยุติธรรมในตอนท้ายของความขัดแย้งแบบนี้ หน้าตาที่แท้จริงของมันคืออะไร และใครกันแน่คือผู้ที่มีสิทธิ์ตัดสิน